เอวามเมสุตังเอกังสมยังภะควาสักเกสุวิหรติกับปิสวัตถุสมิงมหาวานีมหาตาภิกขุสังเคนะสัตทิงปันจามะเตหิภิกขุสเตหิสพัพเพหิวะอระหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะ สันนิปติตาโหติพระขวันตังทัศนายะพิขุสังคันจะอะทะโขจะตุนนางสุทธาวาสากายิกานังเทวานังเอตตะทะโหสิอะยังโขพระขาวาสักเกสุวิหรารติกะปิละวัตถุสมิงมหาวณีมหาตาพิขุสังเคนะ สัตทิงปัญจมัตเตหิพิขุสะเตหิสัพเพหิวะอระหันเตหิทะสะหิจะโลกะทาตูหิเทะวะตายะเยปยุเยนยะสันนิปติตาโหติพระควันตังทัศนายพิขุสังคันจะยัน,นูนะมะยัมปิเยนะพระควาเตนุปะสังกะเมยามะ อุปะสังกะมิตรวาพระขวะโตสันติเกปัจเจกะคาถากาภาเสยามาติอัฏะโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะภะระวาปุริโสธรรมชิตวาพาหังปะสาเรยะปะสาลิตังวาพาหังสัมมิตเชยะเอวะมีวะ,วะสุทธาวาเสสุส เทเวสุอันตระหิตาพระควะโตปุระโตปาตุระหังสุเอกมันตังทิทิตาโขอเอกเทวตาพระควะโตสันติเกอิกมังคาถังอภาสิตมหาสมโยปะวะนนสมิงเทวกายามะ สมาคตาอาคตาตัมหาอิมังธร,รมมะสมณะยังทักิตาเยวะอปร,ราชิตะสังคันติอัฏะโขอ,อประราเทวตาพระววโตสันติเกอิมังคาถังอภภาสิตัตระพิกาโอสมาทะนังสุจิตตังอัถโนอุชุก,กะมะกังขุ สารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทิยานิรัขันติปันทิตาติอัโขอ,อปร,ราเทวตาพระควะโตสันติเกอีมังคาถังอัภาสิเฉตาวาขีลรังเฉตาวาประรีคังอินทะขีลรังโอหัจะมะมีชาเตจะดันติสุทาวิมาลาจาักขุ มะตาสุนันตาสุสุนาคาติอะะโขอปราเทวตาพระวตโตสันติเกอีมังคาถังอะา,าสิเยเกจิตพุทธังสรนังคาตาเสนเตคะ,ะมิสันติอะปะอะปายะภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกาย,ยังประริปูเรสันติติ อะะโขพะเขาวาพิขูอามันเตสิเยุูเยเนะพิขเวทะสะัตส,ะสุโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตะถาคะตังนัสสะนายะพิขูพิขุสังคันจะเยปิเตพิขเวอะหีสูงอะตีตะมัทนาน อรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิพระควันตานังเอตตปรามาเยวะเทวตาสันนิปติตาอะเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตะระหิเยปิเตพิกเวภะวิสันติอะนาคะตะมัานังอรหันตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิพระควันตานังเอตภะพระควา เปะเตะปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตา,ญญป,ตาปะวิสันติเสยยะกะถาปิไมหังเอตะระหิอจิคิสามิพิกะเวเทวกายานางังนานามิกิตะยิสามิพิกเวเทวกายานางังน,นามามิเทสิตสามิพิกเวเทวกายานังนา มามิตังสุนาธะสาธุกังมะนะสิกะโดทะพาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตพิขูพระควาโตปัดจัดโสสูงพระควาเอตะวะเอตะทะโอจะเยศิตาคิริครับพระดางปะหิต ตตาสะมาหิตาปุถูสีหาวะลันลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปสัสสนะมะนาวิรลาพินโยปัญจะเติัตว,วะวนีกาปิละวัตตะทะเวตะโตอามันตะยิสัทธา สาวะเกสาสะีระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาธาพิกโวเตจะอาตัปะมะกะทุงสุตวาพุทธสะสานะสะนังเตสัมปาตุระหุยานังอะมานุสานะนัสสะ นังอเปเกสะตะมัทธคุงสหัส,สังอัฏฐสะัตตะริงสตังเอเกสหัส,สานางอามนุสานะมัทะสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสัพพาภุธาอะหงตันจัพพังอภิญญายะวะวักคิตวานาจักุมาตโตส อามาันตะยิสัทถาสาวะเกศาสนีระเตเดเทวกายาอภิกันตาเตวิชนานาถภิกขโอเยโวหังกิตตยิสามิกิราหิปะอนุปุพะโสสัตตะสหสาวะยะขาวกุมภุมมากะปิละวัฏถะวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสีโนโมทามนาอภิกรรมุงพิกูนางสมิติงวะนางฉะสหัสาหมะวตายะขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสีโนสาตาคิราติสหัสายะขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสีโนโมทามนาภิกรมุงพิกูนางสมิติงวะนาง อิเจเตโสราสะสะหัสายะขานานตะวนนิโนอิทิมันโตชุติมัโตวันนบันโตยัสสีโนโมทามานาอภิการรมุขิกูณสมิติงวะนังเวสามิตาปัญจสปัญจสตายะขานานตะวนิโนอิทิมันโตชุติมัโตวันนบันโตยัสสีโนโมทามานาอภิการรมุขิกูณสมิติงวะนังกุมพิโรราชะคะหิโกเวปุลัสสะ นิเวสะนางพินยาโยนางสะตะมหสังยะขานางปยิยุปาสติกุมพิโดร,ราชชคะหะคะหิโกโสปาคาสมิติงวะนางปุริมันจทัทิสังราชาทารัตโธปสาสติคันทัพพานางอาธิปติมหาราชายศส,สิโสปุตตาปิด ตัสสะพระหะโวอินทนามามหพพราอิธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสีโนโมทมามนาอภิกรรมุขีขูนังสมิตติวะนางทักขีนันจับทิสังราชาวิลุนโหตับปะสาสติกุมพันทานาังอาทิปติมหาราชายัสสิโสอุตตาปิตัสะพระหะโวอินทนามามหพพรา โมทามมนาอภิกรรมุงพิขูนางสมิติงวะนางปันจิมันจับทิทิสังราชาวิลูปะโคปัสสาสตินานานางนาคานังอาทิปติมหาราชายาสัสสิโสอุตตาปิตาสัพภะโวอินทะนามามหาพราอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยาสัตสีโนโมทาัมานาอภิกรรมุงพิขูนางสมิติงวะนางอุตตะลันจะททิสังราชากุ เวโลตับปะสาสติยะขานังอาทิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสะพาหะโวอิทินทะนามามหาภะราอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนว,วันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงคีขูนังสมิติงวะนังปุริปมะทิสังทะตะรัถโธทิ ทักขิเนนาวิลุหะโกปัจฉิม,มาเมนะวิลูปะโคกุเวโรอ,อุตตะลังทิสังจ,จ,จัตตาโดเตมหาราชามหสัมันตาจัตุโดทิสา,าทัทนละมานาอัตถังสุงวเนกาปิละวะัตถเวเตสังม,มายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถา มายากุเอนทุตเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสะหะจันทะโนกามะเสยโถจะกินนุมันทุนิคันทุจะปะนาโทโอโมะปันโอมะปัญโยจะเทวะสุโตจะมาตะลิจิตะตเสโนจะพันทัพโพนะรลราชาชะโนสะโพ เอเตจันเยจราชาโนคันทัพาสหราชุพิโมทะมานาอภิกามุขีกุนังสมิติงวะนังอะถาคูนาพระสานาคาเวสาลาสหตัชกากรมพระลักสัลาอาคูปายาคาสหยาติพิ ยามุนาตะทะตะรัฐาจะอาคูนาคายะสสีโนเอลาเอลาวันโนมหานาคโคโสปาคาสมิติงวะนางเยกนาคาราเชสะหะสาตะหะรันติทิพาธิชาปะขิวิสุทธาจาักขูเวหาสเวหายะสาเตวะนมัมชัปปตาจิตตาสุปนาอิติเตสะนามัง ภะอะภยันตะทานาคะาราชานะมาสิสุปนนะันโนเคมะตะขเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุป,ปัปหะยันตานาคาสุปันนาะสาระนะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตถีนะสมุทังอสุราสิตา พาตะโรวาส,วสเวเตอิทิมันโตยะสะสิโนกาละกันชามหาพิสมาอสุราธานะเวคะสาเวปจิตติจุสุจิตติจปะปหาราโชนณมุจีสหสะสัตตันจพะลิปุต,ตานังสัพเพเวโรจนามะมกา สันนายิตวาพระลิงเสนงังตาหกกัททัพมุป,ปาคะมุงสะมะโยธานิพัฒนเตพิขูนังสมิติงวะนงังวาลุณาวาลุณาเทวาโสมูจยะสะสาสะหะเมตตาการุณากายิกาอาคูเทวาสะ ยัสสิโนทเสตทัสธากายาสัเพนานัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมัโตวนาวันโตยสสิโนโมทามนาอภิกรรมพี่ขุนนางสมิติวนางเวนทูจะเทวาสหะลีจะอะสะมาจัตทุเวยะมาจันทสุปะนิสาเทวาจันทะมาคู ปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทะวะลาหกาวสุนังวาสะโเสยโถสัโกปาคปุรินทะหกทะโถ ทัเสตเตทัถสถากายาสัพเพนานัตตะวัน,นิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกรมมงคีขุนังสมิตติวะนังอะถาคูสหะทูทเทว,วาชลามัคคิสิขาลิวะอริธหกาจะโรชาจะอุมมาปุพภะนิภาสิโนวรุณาสะหะธรรมาจะอัจฉตาจะ เนชกาสุเลย,ยะตุจิตาอาคูอาคูวาสาวะเนสิโนทัเสเตทัสธากายาสเพนานะตะวัน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วนาว,วนโตยัสสิโนโมทามานาอภิกามูพิขูนังเสมิติงวะนางขิทาปะทูศิกาอาคูอาคูมโนปะทูสิกา อาถาคูหะระโยเทวายจะโลหิตวาสิโนปาละคาปะมหาปาละคาอาคูเทวายสัสสสิโนทัเสเตตัสธากายาสัพเพนานาตะวัน,นิโนอิทิมันโตชุติมัโตวันนวันโตยะสสสิโนโมทมามนาอภิการมุงขีคูนังสมิติงวะนางสุกาการุมหาอะ รุณาอาคูเวคนาสาสะหะโอทาคโอโอทาตะครหาปาโมคขาอาภูเทวาวิจักขนาสะทามัตตาหาระคาชานิสภามิส,าามสากายะจะยะสัสิโนนทะนัยังอาคาปะชุมโนโยทิสาอภิสัตอ,อภิวัตสติ ทัศเ,เตทัสธากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันะว,วันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงคิกูนังสมิติงวะนังเคมิยาสุดุสิตายามาอัดกัดทกายะกัถากาจะยาสัสสิโนสัมพิตากาลามาเสถาชโชตินามาจะอาสวานิม,มานาราตินโนอาคูอาถาคูปะระนิม,มิตา ทัศเ,เตทัสทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันะวันโตยะสัสสิโนโมทามมนาอภิกรรมุงพิขูนางสมิติงวานางนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยทัสสะทิสาอะหะปะอุทธ,ธาชาติมัขีลังโอคะตินนะมะนาสะวัง ทัศเขโมคะตะรางนาคังจันทังวะอติสัติอสิตาติตังสุรรมมาประมัตโตจะปุตตาอิทธิมาโตสะหะสันนังกุมาโรติโสจะสโสปาคะจะสะมิติงวะนังสหัสสะพรมมะโลกานังสะพรม มหาปรม,มาพิติถติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสะมากายโยยสัสสิโสทัสเศระอิสราอาคปูปาเจก,กะวะสะวะติโนเอเตสันจะมัชโตระอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสับเทปพิกันเตสินเท เทวัพรัม,มเกมาลเสนาอาภิกามิปัส,สะกันหัส,สะมันทิยังเอทะคันหะทะพันทะทะราเคนะพันธะมัทถุโอจะมันตาปริวาเรทะมาโวมุนจิตทะโกจินางอิติมันทะมหาเสนูกันหะเสนัง เปสะอิปานินาตะละมาหจจะสะดังกตวานะเทระ,ะวังยะถาปาวุสะโกมีโคทะนะยันโตสะวิชุโกตะ,ตะ,ตะทาโสปัญจุทาวติสังกุโททัสสะ,ะสะยังวเสตันจะสับพังอภิญญายะ วะวะคิคตวานะจากขุมาตะโตอามันตะยิสัตตวะสัตถาสาวกีศาสนีระเตมะามาราสนาอภพิกันตาเต,ะตะวิชาณาถาพิขะโววีตราเคหิปักกามุงเนสังโลกัมปิอินชะยุงสัพเพชวิชิตะ สังคามาพระยาติตายสัสสิโนโมทันติสหะูเตหิสาสาวกาเตชชนิสุตาติ